เธออายุ สามสิบหก เขาอายุ สิบสาม เธอถูกจับฐานล่วงละเมิด หลังพ้นโทษพวกเขาแต่งงานกัน ยี่สิบสี่ ปีต่อมา เรื่องราวสุดอื้อฉาวกำลังถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ ความรักของพวกเขาถูกทดสอบ โดยนักแสดงสาวเจ้าบทบาท ผู้เข้ามาแทรกซึม สอดสอนเข้าไปถึง จุดที่ลึกลับที่สุดของชีวิตรัก ระหว่างเขาและเธอ
I have an idea of what sneaking around with you must have felt like.
MAYDECEMBER เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผู้กำกับทอดเฮนส์จากภาพยนตร์ดังอย่าง Far From Heaven และ Carol ที่จะพาคนดูไปสำรวจความสัมพันธ์อันซับซ้อนในหัวใจของผู้หญิง นำโดยสองนักแสดงเจ้าของรางวัลออสการ์ จูลี่แอนมัวร์และนาตาลีพอร์ตแมน หนังได้รับเสียงชื่นชม และได้รับเลือกให้เข้าฉาย ในเทศกาลระดับโลกมากมาย และล่าสุดยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ในสาขาบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยม ภาพยนตร์ดัดแปลงอย่างหลวมๆ มาจากเหตุการณ์จริงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่ซีแอตเทิลเมื่อครูวัย สามสิบสี่ ลักลอบมีความสัมพันธ์กับลูกศิษย์เกรดเจ็ดของตัวเอง ครูคนดังกล่าวถูกตัดสินให้จำคุก ข้อหาข่มขืน กระทำชำเราผู้เยาว์หลังรับโทษจนครบกำหนด เธอออกมาแต่งงาน ใช้ชีวิตคู่ และมีลูกกับเขาถึงสองคน ปัจจุบันเธอเสียชีวิตไปเรียบร้อย
What would make a thirty-six-year-old woman have an affair with a seventh grader?
MAYDECEMBER เป็นโปรเจกต์ที่นาตาลีพอร์ตแมนคิดไว้ว่าจะกำกับเองเป็นครั้งแรก แต่หลังจากไตร่ตรองดูแล้ว พอร์ตแมนจึงส่งบทให้กับทอดเฮนส์ เฮนส์ชอบบทมาก และเสนอว่าจะชวนจูลี่แอนมัวร์มารับบทเกรซี่
I want to find a character that's difficult to understand.
หนุ่มหุ่นฟิต ชาลส์เมลตัน ต้องเพิ่มน้ำหนักเกือบ ยี่สิบ กิโลกรัม ในการรับบทโจ ทอดเฮนส์ บอกว่าตัวเองโชคดีมากๆ ที่ได้เมลตันมารับบทนี้ ผมนึกไม่ออกว่าจะหาใครที่เหมาะและทำได้ดีอย่างที่เขาทำ
But it's the moral gray areas that are interesting.
MAYDECEMBER รัก ร่าน ร้าย เจ็ดถึงสิบสาม มีนาคม เปิดรอบพิเศษรอบหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป ฉายจริง สิบสี่ มีนาคม ในโรงภาพยนตร์